รถที่จะต้องมีการใช้ระบบน้ำมันของแต่งหรือเปลี่ยนเพิ่มระบบน้ำมันเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นรถที่มีการปรับแต่งหรือมีการปรับจูนที่แรงม้าเยอะๆแล้วค่อนข้างสูงแล้ว
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะ
ดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะเฮ้ยเร็วว่ะเร็วจริงว่ะ7016 ครับ
โอ้โห
เอาแล้ว โอ้ย
7.01.
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้ถามว่า พี่ครับขอความรู้เกี่ยวกับระบบน้ำมันหน่อยครับทำไมต้องใส่ชุดแต่ง ระบบน้ำมันเนี่ยครับ ก็จะมีปั๊มติ๊ก regulate ถัง A แล้วก็ สายยางกับระบบชุดเนี้ยนะที่เขาเรียกกันว่าระบบน้ำมัน รถที่จะต้องมีการใช้ระบบน้ำมันของแต่งหรือเปลี่ยนเพิ่มระบบน้ำมันเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นรถที่มีการปรับแต่งหรือมีการปรับจูนที่แรงม้าเยอะๆแล้วค่อนข้างสูงแล้ว เพื่อที่ไปเติมเต็มไม่ให้ปั๊มเนี่ย ต้องดูดน้ำมันมาเอง ปั๊มเขาไม่เร็วนะครับมันจะมี feed ปั๊มเพื่อ ไว้ดูดน้ำมัน feed ปั๊มเนี่ยเป็นตัวดูดน้ำมัน ดูดจากถังน้ำมันเข้ามารอที่ลูกปั๊มหรือที่ head ปั๊มSTV ก็มีที่จ่ายออกไป ระบบน้ำมันเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือที่ใส่เนี่ยหน้าที่ของมันคืออัดมารอโดยที่ไม่ต้องให้ feed ปั๊มเนี่ยมีแรงดูดหรือเป็นการลดภาระของปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ระบบน้ำมันเนี่ยเหมาะสมกับรถที่ปรับจูนเยอะๆแล้วใช้ boost สูงๆแล้วมีการ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ปริมาณเยอะขึ้น ระบบมันจะ สำคัญกับรถพวกนี้รถที่มีแรงม้าเยอะขึ้นพอสมควรรถที่ปรับจูนเยอะๆแล้วถ้ารถที่ปรับจูนน้อยๆเนี่ยใส่แล้วแทบไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ เพราะตัวเองตัวของระบบน้ำมันเองเนี่ยชุดระบบน้ำมันเองเนี่ยครับ ไม่สามารถจะเพิ่มแรงดันในรางความเร็วได้ สิ่งที่สามารถเพิ่มแรงดันในรางความเร็วได้ก็คือ การ modify ปั๊มการเปลี่ยนปั๊มให้สูงขึ้นการทำปั๊มให้มีแรงดันมากขึ้น ทำไมมันถึงไม่สามารถ เพิ่มแรงดันในรางความเร็วได้ตัวปั๊มติ๊ก regulate เองเนี่ยครับ ไม่สามารถจะสร้างแรงดัน ให้ไปชนะกับแรงดันในรางความเร็วได้เพราะแรงดันในรางความเร็วเนี่ยครับ เดิมๆเลยรถเดิมๆมีอยู่ก็ค่อนข้างสูงมากแล้ว รถเดิมเนี่ยโรงงานให้มาประมาณ150 180 MPa เนี่ยถ้าเทียบเป็นบาร์เนี่ยครับ ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 บาร์เลยนะครับ ตัวปั๊มติ๊กเองกับ regulate เองเนี่ยไม่สามารถจะสร้างแรงดันได้เป็นหมื่นบาร์หรอกครับ แล้วทำไมที่เขาใส่กันมันจะได้อะไรก็ได้ก็คืออย่างที่ผม พูดไปข้างต้นก็คือ ทำหน้าที่คือเพื่อไม่ให้รอบปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ย ต้องดูด ให้มีแรงดันมารอเลยแต่ไม่สามารถไปเพิ่มแรงดันในรางมันเร็วได้ครับ ก็ชุดระบบน้ำมันก็ผมอธิบายไว้คร่าวๆไว้ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ